สวัสดีครับหวัดดีชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ครับ ครับมื้อนี้พามาเบิ่ง การปรับผานคูโบต้า L สามสิบหก ครับ ของผมนี่จะ ปรับ คัดท้ายครับ ตรงกับ ขอบล้อในครับ นี่ครับ คัดท้ายตรงกับขอบล้อใน แล้วก็ ผานครับ ผานผมจะโผล่ออกมาล้อประมาณ ห้าเซนครับ นี่ครับผานตัวนี้ ประมาณห้าเซนครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ พอกบตีนร่องครับ พอกบร่องครับกับตีนล้อ บ่ บ่มีเบี้ยวครับของคูโบต้า L สามสิบหก ครับ ถ้าเป็น สี่เจ็ด นี่ จะเสมอล้อครับ เพราะว่า สี่เจ็ด มันร่อง ร่องมันกว้างครับล้อมันก็กว้างนำ ครับ แต่ว่าผานนี่ บ่ใหญ่เกินปานใดครับ ก็ประมาณนี้ครับของผม เดี๋ยวจะทดลองเบิ่งครับว่ามันจะ ดึงบ่ครับ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้ว วันนี้ของแน่นอนครับ ตามของครับบ่ดึงครับบ่ดึงครับ บ่ดึงรถครับนี่ครับประมาณนี้ครับ กบร่องครับกบร่องดีครับ แจ๋วเลยครับ